สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วกับวิชาคณิตศาสตร์ โดยคุณครูพลอยค่ะครูพลอยไพลินลิ้มพงพันธ์เป็นคุณครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนเนื้อหาใหม่ในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนไปทบทวน เนื้อหาที่เราได้เรียนกันในชั่วโมงที่แล้วนะคะ เป็นเรื่องของจำนวนนับ1ถึง10 และ 0 นั่นเองค่ะ คุณครูอยากจะรู้ว่านักเรียนยังจำจำนวน1ถึง10 และ 0 ได้หรือเปล่านะคะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ ฉันคือจำนวนใด โดยคุณครูจะมีรูปภาพนะคะ และให้นักเรียนบอกว่า ฉันคือจำนวนใดจากรูปภาพนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ข้อแรกค่ะ ฉันคือจำนวนใด เฉลย ฉันคือ 3 ข้อต่อไปค่ะ ฉันคือจำนวนใด เฉลย ฉันคือ 5 ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ฉันคือจำนวนใด เฉลย ฉันคือ 10 ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ฉันคือจำนวนใด เฉลย ฉันคือ 2 ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ฉันคือจำนวนใด ข้อนี้นักเรียนมองไม่เห็นดวงดาว แสดงว่าจำนวนนั้นมันไม่มีใช่ไหมคะ ไม่มี ถ้าไม่มีหรือจำนวนที่ไม่มีค่าก็คือเลข 0 นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ แสดงว่านักเรียนยังจำจำนวนนับ1ถึง10 และ 0 ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราไปเรียนเนื้อหาของวันนี้กันเลยค่ะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการเปรียบเทียบจำนวนนับ1ถึง10 และ 0 ค่ะ การเปรียบเทียบจำนวนนับ1ถึง10 และ 0 คือการนับจำนวนของสิ่งของ2อย่าง เพื่อที่จะเปรียบเทียบว่าเป็นจำนวนที่เท่ากัน ไม่เท่ากัน น้อยกว่า หรือมากกว่านะคะ โดยที่เราจะใช้เครื่องหมายกำกับไว้ค่ะ เรามารู้จักกับเครื่องหมาย2เครื่องหมายแรกกันก่อนนะคะ เครื่องหมาย2เครื่องหมายนี้นะคะ สีเขียวเราจะเรียกว่าเครื่องหมายเท่ากัน เครื่องหมายเท่ากันจะใช้ในกรณีที่สิ่งของ2อย่างมีจำนวนเท่ากัน หรือตัวเลขที่เขียนเหมือนกัน เช่น 1 กับ 1 เขียนเหมือนกัน มีจำนวนเท่ากัน ส่วนสีแดงเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากันค่ะ เครื่องหมายไม่เท่ากัน จะใช้ในกรณี ของจำนวนที่เขียนต่างกันไม่เหมือนกัน หรือสิ่งของที่ไม่เท่ากัน เราจะใช้เครื่องหมายไม่เท่ากันนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะว่าการเปรียบเทียบโดยใช้เครื่องหมายเท่ากันกับไม่เท่ากันเป็นยังไงนะคะ โดยคุณครูจะเปรียบเทียบโดยใช้รูปภาพก่อนนะคะ รูปภาพที่นักเรียนเห็นเป็นรูปหนูกับรูปแมว หนูมีจำนวนกี่ตัว ให้นักเรียนสังเกตแมวมีจำนวนกี่ตัว ดูว่ามันเท่ากันหรือเปล่านะคะ หนูมีจำนวน1ตัว แมวก็มี1ตัว 1กับ1เป็นจำนวนที่เขียนเหมือนกันจำนวน1ตัวกับ1ตัวแสดงว่าเราจะใช้เครื่องหมายเท่ากันไว้ตรงกลางค่ะ1กับ1เป็นจำนวนที่เท่ากัน ตัวอย่างต่อไปค่ะ โอเค มีหนูเพิ่มขึ้นมา1ตัว แสดงว่ามันเริ่มจะไม่เท่ากันแล้วใช่ไหมคะ หนูมีจำนวน2ตัวค่ะ พอเพิ่มมา1ก็เป็น2 แมวยังมีจำนวนเท่าเดิมก็คือ1 2กับ1เขียนเหมือนกันไหมคะ เขียนไม่เหมือนกัน และจำนวนก็ไม่เหมือนกันนะคะ แสดงว่า2กับ1เป็นจำนวนที่ไม่เท่ากัน เราก็จะเขียนเครื่องหมายไม่เท่ากันไว้ตรงกลางค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เราไปดูตัวอย่างต่อไปพร้อมกันเลยค่ะ ตัวอย่างต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนทำการเปรียบเทียบเสื้อและกางเกงนะคะ เสื้อกับกางเกง เสื้อสีแดงมีจำนวน3ตัว กางเกงก็มีจำนวน3ตัว 3กับ3เป็นจำนวนที่ เท่ากัน เราก็จะเขียนได้ว่า3กับ3เป็นจำนวนที่เท่ากัน เราก็จะเขียนเครื่องหมายเท่ากันไว้ตรงกลางนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ เปรียบเทียบส้มกับชมพู่ค่ะ ส้มมีกี่ผล ชมพู่มีกี่ผลคะ เรามาดูพร้อมกันเลย ส้มมีจำนวน5ผล ส่วนชมพู่มีจำนวน6ผล 5กับ6เป็นจำนวนที่เขียนเหมือนกันไหมคะ เขียนไม่เหมือนกัน และมีจำนวนผลที่ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเครื่องหมายไม่เท่ากันไว้ตรงกลางค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ คุณครูจะพานักเรียนมาเที่ยวสวนสัตว์นะคะ โดยมีเงื่อนไขว่านักเรียนจะต้องนับจำนวนของสัตว์3ชนิดนะคะ มีม้าลายช้างนะคะ และก็มียีราฟค่ะ คุณครูจะจับคู่ให้นักเรียนนับนะคะ โดยคู่แรกนักเรียนจะต้องไปนับจำนวนยีราฟกับม้าลายค่ะ ยีราฟมีจำนวนกี่ตัว ม้าลายมีจำนวนกี่ตัวนะคะ นักเรียนนับได้เลยนะคะ ยีราฟมีจำนวนทั้งหมด3ตัวนะคะ ส่วนม้าลายมีจำนวนทั้งหมด 3 ตัวค่ะ 3 กับ 3 เป็นจำนวนที่เขียนเหมือนกัน ก็แสดงว่าเป็นจำนวนที่เท่ากันนั่นเองค่ะ คู่ที่ 2 ให้นักเรียนนับจำนวนช้างกับยีราฟนะคะ ช้างมี 2 ตัว ยีราฟมี 3 ตัวค่ะ 2 กับ 3 เป็นจำนวนที่เขียนเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเขียนเครื่องหมายไม่เท่ากันไว้ตรงกลางค่ะ คู่ที่ 3 ค่ะ ม้าลายกับช้างนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะ ม้าลายมีจำนวนทั้งหมด 3 ตัว ช้างมีจำนวนทั้งหมด 2 ตัวค่ะ 3 กับ 2 เขียนไม่เหมือนกันนะคะ เป็นจำนวนที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่เครื่องหมายไม่เท่ากันไว้ตรงกลางนั่นเองค่ะ โอเค นักเรียนพอจะจำได้แล้วใช่ไหมคะ พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าการใช้เครื่องหมายเท่ากันกับไม่เท่ากันเป็นอย่างไรนะคะ ต่อไปเราไปดูเครื่องหมาย 2 ตัวที่เพิ่มขึ้นมานะคะ สีเขียวเป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ สีแดงเป็นเครื่องหมายมากกว่า นักเรียนสังเกตว่าเครื่องหมายน้อยกว่า หัวลูกศรจะหันไปทางซ้ายมือ เครื่องหมายมากกว่า หัวลูกศรจะหันไปทางขวามือค่ะ เรามาเริ่มเปรียบเทียบโดยใช้เครื่องหมายมากกว่ากับน้อยกว่ากันเลยนะคะ จากภาพค่ะ แตงโมมีจำนวนทั้งหมดกี่ชิ้น อะโวคาโดมีจำนวนทั้งหมดกี่ชิ้นคะ ถูกต้องค่ะ แตงโมมีจำนวนทั้งหมด 3 ชิ้น ส่วนอะโวคาโดมีจำนวนทั้งหมด 4 ชิ้นค่ะ เราจะดูจากจำนวนที่อยู่ด้านหน้านะคะ เปรียบเทียบกับจำนวนที่อยู่ด้านหลังนะคะ 3 เป็นจำนวนที่มากกว่าหรือน้อยกว่า 4 3 เป็นจำนวนที่ น้อยกว่าเราก็จะเขียนเครื่องหมาย น้อยกว่าไว้ตรงกลางอย่างนี้ค่ะ นักเรียนดูจากจำนวนชิ้นนะคะ แตงโมมีจำนวนชิ้น 3 ชิ้นน้อยกว่า 4 ชิ้นนะคะ ต่อไปค่ะ แตงโมเปลี่ยนเป็น มี 4 ชิ้น ส่วนอะโวคาโดมีจำนวนลดลงก็คือมี 3 ชิ้นนะคะ 4 ชิ้น น้อยกว่าหรือมากกว่า 3 ชิ้นคะ4 เป็นจำนวนที่มากกว่า 3 เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเขียนเครื่องหมายมากกว่าไว้ตรงกลางค่ะ ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนเปรียบเทียบโดยใช้จำนวนนะคะ เริ่มจากการเปรียบเทียบ จำนวนที่เท่ากันและไม่เท่ากันนะคะ โดยนักเรียนจะต้องสังเกตจากจำนวนนะคะ ที่เป็นจำนวนนับนะคะ เลขโดด มีทั้งหมด 4 คู่นะคะ คู่ที่ 1 สีน้ำเงินค่ะ 5 กับ 6 5 กับ 6 เป็นจำนวนเดียวกันไหมคะ เขียนเหมือนกันไหม เขียนไม่เหมือนกัน เป็นคนละจำนวน แสดงว่ามันเป็นจำนวนที่ไม่เท่ากันค่ะ จำนวนคู่ที่ 2 นะคะ สีเขียว 7 กับ 0 ค่ะ 7 กับ 0 เป็นจำนวนที่ ไม่เท่ากันค่ะ คู่ที่ 3 สีเหลืองค่ะ 6 กับ 6 ค่ะ 6 กับ 6 เป็นจำนวนที่เท่ากันไหมคะ สังเกตว่ามันจะเขียนเหมือนกัน แสดงว่าเป็นจำนวนที่เท่ากันค่ะ คู่สุดท้ายคือคู่ที่ 4 4 กับ 4 4 กับ 4 เป็นจำนวนที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันเป็นจำนวนที่เท่ากันค่ะ ต่อไปเราจะมาเปรียบเทียบโดยใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะคะ คู่ที่ 1 ค่ะ 5 กับ 6 ค่ะ ให้นักเรียนดูจากจำนวนข้างหน้า 5 เป็นจำนวนที่มากกว่าหรือน้อยกว่า 6 คะ 5 เป็นจำนวนที่น้อยกว่า 6 ค่ะ คู่ที่ 2 สีเขียวค่ะ 7 กับ 0 นะคะ 7 เป็นจำนวนที่มากกว่าหรือน้อยกว่า 0 คะ ถูกต้องแล้วค่ะ 7 เป็นจำนวนที่มากกว่า 0 ค่ะ คู่ที่ 3 สีเหลืองนะคะ 6 กับ 9 ค่ะ 6 เป็นจำนวนที่มากกว่าหรือน้อยกว่า 9 คะ เก่งมากๆเลยค่ะ 6 เป็นจำนวนที่น้อยกว่า 9 นะคะ คู่สุดท้ายค่ะ เป็นคู่ของสีแดงค่ะ 4 กับ 3 ค่ะ 4 เป็นจำนวนที่มากกว่าหรือน้อยกว่า 3 คะ โอ้ เก่งมากๆเลยค่ะ 4 เป็นจำนวนที่มากกว่า 3 ค่ะ เอาละค่ะ คุณครูก็ฟังนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เครื่องหมายเท่ากัน ใช้ในกรณีที่มีสิ่งของ 2 อย่าง มีจำนวนเท่ากัน หรือ เป็นจำนวนเดียวกันนะคะ เช่น 1 กับ 1 เป็นจำนวนที่เท่ากัน ส่วนการใช้เครื่องหมายไม่เท่ากัน จะใช้ในกรณีที่สิ่งของ 2 อย่างเป็นจำนวนที่ไม่เท่ากันหรือแตกต่างกันนะคะ ถ้าจะเป็นตัวเลขก็คือ 2 กับ 3 เป็นจำนวนที่เขียนไม่เหมือนกัน มีค่าไม่เท่ากัน ส่วนเครื่องหมายมากกว่าใช้ในกรณีที่จำนวนข้างหน้ามีค่ามากกว่าจำนวนที่อยู่ข้างหลังนะคะ ส่วนเครื่องหมายน้อยกว่าใช้ในกรณีที่จำนวนข้างหน้ามีค่าน้อยกว่าจำนวนที่อยู่ข้างหลังนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนกันแล้วนะคะ และคุณครูก็จะมีแบบฝึกทักษะให้นักเรียนได้ทำนะคะ โดยที่คุณครูจะส่งงานเข้าไปในกลุ่มไลน์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนเนื้อหา เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกทักษะให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ โดยที่คุณครูจะส่งเข้าไลน์กลุ่มห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนส่งกลับมาที่ไลน์กลุ่มนะคะ คลิปนี้นะคะคุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ